สันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่ปาตานีจำเป็นต้องมีประชาธิปไตย การที่จะไปรักษาสันติภาพได้มันไม่ใช่การรักษาสันติภาพโดยปลายกระบอกปืน จะต้องนำมนุษยธรรมนำการสร้างสันติภาพ เพราะเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าไปพูดคุยกับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ พรกฉุกเฉินถูกขยายทุกๆ 3 เดือนต่อมาเรื่อยๆ 18 ปีถึง 19 ปี เงินงบประมาณที่ลงไปในพื้นที่ปาตานีนี้ 500,000 ล้านบาทใน 19 ปี แต่สันติภาพยังไม่เกิดขึ้น กลายเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดในประเทศไทย เป็นไปได้ยังไงเงิน 500,000 ล้านบาทลงไป ทำไมประชาชนทั่วประเทศถึงไม่รู้เลยอะไรเกิดขึ้นในปาตานี อะไรเกิดขึ้นในกระบวนการเจรจาเพื่อสันติสุข ทำไมทุกอย่างต้องปกปิดให้เป็นเรื่องความมั่นคงไปหมด สวัสดีครับ ผมกัณวีร์ สืบแสงนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมครับ จริงๆ ความเป็นธรรมและความเป็นกลางเนี่ยเป็นสิ่งที่คนต้องการ แต่ความเป็นกลางเนี่ยมันหมายถึงตัวเรา ว่าเราจะเป็นกลางได้มากน้อยขนาดไหน แต่ความเป็นธรรมคือเป็นสิ่งที่ทั้งสังคมจำเป็นมีความต้องการเท่าเทียมกัน พื้นที่ปาตานีเองเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ชายแดน แล้วมีประวัติศาสตร์ในเรื่องเกี่ยวกับเคยเป็นรัฐอื่นอาณาจักรอื่นอะไรประมาณนั้น ช่วงระหว่างการเลือกตั้ง มีการมีป้ายหาเสียงของพรรคเป็นธรรม มีอันนึงที่นราธิวาสเราเขียนว่าปาตานีจัดการตนเองเท่านั้นเองทันทีครับ กกต.จังหวัดนราธิวาสโทรเข้ามาหาบอกว่าเชิญเข้ามาคุยหน่อย มาคุยกันเรื่องว่าเนี่ยคุณรู้เปล่ามันมีความหมิ่นเหม่ทางด้านความมั่นคงเกิดขึ้น คุณพูดเรื่องปาตานีจัดการตนเองเนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยจะแบ่งแยกดินแดน ฮะแล้วก็เราก็บอกว่าเราไม่เคยคิดเรื่องการแบ่งแยกดินแดนนะคำว่าจัดการตนเองคือ management ถ้าคุณจะพูดเรื่องการบริหารจัดการตนเองการปกครองพิเศษมันคือ governance คุณต้องแยกกันให้ออกว่าจัดการตนเองหรือว่าเราจะปกครองตนเอง คือตอนนี้ที่เราเห็นในพื้นที่ปาตานีเนี่ยมันมีกรมน.สบต.การบริหารจัดการส่วนภูมิภาคคือผู้ว่า ไหนจะมีทางศรชล ไหนจะมีทั้งอปท.ทั้งอบจ.มั่วกันไปหมด ตอนนี้ประชาชนเวลามีปัญหาไม่ทราบว่าต้องไปหาใคร เดินไปหากรมน.กรมน.บอกไม่ใช่ ไปหาสบต.บอกไม่ใช่หาผู้ว่าบอกไม่ใช่ หาอบต.บอกอบต.บอกใช่ แต่ไม่มีงบประมาณไม่มีอำนาจ ประชาชนก็เลยบอกแล้วอย่างนี้เขาจะพึ่งกับส่วนราชการได้อย่างไร เราก็เลยเสนอเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจ การยุบกรมน.และก็ยุบสบต.กรมน.การยุบกรมน.ที่ดีสุดตอนนี้คือเอาทหารออกจากโครงสร้างกรมน.ส่วนใหญ่ จริงๆกรมน.ต้องเป็นนำโดยพลเรือน เอาโครงสร้างทหารมาใส่กรอบกรมน.เพราะฉะนั้นนี่เลยคือปัญหา ดังนั้นจำเป็นจะต้องเอาส่วนทหารเนี่ยออกจากกรมน.ซะ แล้วเอาพลเรือนเข้ามาบริหารจัดการกรมน.เป็นการยุบโดยกลาย และทางทหารจำเป็นต้องมีการปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยขึ้น ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราได้ 10,000 กว่าคะแนนของบัญชีรายชื่อ แต่ที่เราได้ทั้งหมด 170,000 คะแนน เป็นจากพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือตอนล่าง และรวมถึงจังหวัดที่มีทหารเยอะ พี่น้องพ่อแม่ลูกเมียของพี่น้องเหล่าทหารที่อยู่ในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือคนที่ถูกส่งมาจังหวัดชายแดนภาคใต้และเสียชีวิตค่อนข้างจะเยอะ การพาทหารกลับบ้านและการทำความสะอาด ถนนต่างๆปราศจากด่านความมั่นคง 1,800 กว่าด่านในพื้นที่ปาตานีนี้จะเป็นตัวชี้วัด2ตัวของโครงการการสร้างกระบวนการสันติภาพอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นในพื้นที่ปาตานี มันไม่ใช่อยู่ดีพอเราเป็นรัฐบาลแล้ว ดึงทหารออกเลย เราเอาด่านออกหมดเรายกเลิกกฎหมายพิเศษมันจะต้องมีกระบวนการ3ขาที่ผมได้เสนอไปตรงนี้วางกรอบขึ้นมาก่อนวางโครงสร้างให้เสร็จปั๊บเราสามารถที่จะเดินต่อไปได้เรื่อยๆ คือจริงๆอยากจะบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกหรือผิดแต่ประวัติศาสตร์จำเป็นจะต้องเรียนรู้ทุกคนจะต้องเข้าใจในเรื่องประวัติศาสตร์ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับคนพูดเรื่องการปกครองตนเองเรื่องการแบ่งแยกดินแดนณปัจจุบันนี้ประเทศไทยเรายังไม่มีโอกาสพื้นที่สาธารณะใครอยากจะพูดเรื่องนี้ปล่อยก็พูดไปภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญเปิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนคนที่ตัดสินใจสุดท้ายคือประชาชนไม่ใช่ใครนะครับประชาชนในพื้นที่เท่านั้นที่จะบอกความต้องการที่แท้จริงได้ถ้ายิ่งปิดยิ่งสร้างกรอบขึ้นมาให้เล็กๆและให้คน 3-4 ล้านคนที่อยู่ในพื้นที่ปาตานีเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราแต่งชุดมาลายูยังถูกหน่วยงานความมั่นคงมาบอกว่าห้ามแต่งชุดมาลายูนะเพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับเป็นการแสดงอะไรบางอย่างซึ่งมันต่อต้านภาครัฐ ตลกนะผมยังมองว่าการแต่งชุดมาลายูเป็นความสละสลวยในเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ที่จะสามารถแสดงให้เห็นถึงศักยภาพท้องถิ่นได้เหมือนเราแต่งชุดเมืองภาคเหนือเราแต่งชุดสบายของภาคส่วนกลางคือ mindset ของคนต้องเปลี่ยนโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงเราพูดเรื่องสันติภาพที่กินได้เราไม่ได้พูดแค่ว่าสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้สันติภาพที่กินได้คือสันติภาพทั้งหมดทั่วประเทศถ้ามีสันติภาพเกิดขึ้นมันก็จะทำให้ประเทศนี้จะได้รับการยอมรับแล้วระบอบประชาธิปไตยเนี่ยตอนนี้เราต้องการความเป็นธรรมนะรวมทั้งความยุติธรรมด้วยกฎหมายมันต้องเป็นกฎหมายและความเป็นธรรมต้องเป็นของทุกคน ถ้าสังคมนี้ไม่มีความเป็นธรรมแล้ว ความเป็นกลางไม่เกิดหรอก